สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พามาเที่ยวที่ หาดผาแดงค่ะ หาดผาแดงนี้ก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่ว่า ชาวชุมพรจะรู้จักดีค่ะ แต่ว่าคน คนนอกอ่ะ คนข้างนอกอ่ะ ไม่ค่อยจะทราบ สถานที่เที่ยวตรงนี้นะคะ ที่เขาที่เขาเรียกว่าหาด <laughs> หาดผาแดงนี่เพราะว่า แดงอะแบบว่าดินอะไรอย่างเงี้ยมันจะแดง เป็นสถานที่เที่ยวเก่าแก่เหมือนกันนะคะเนี่ย แต่ว่า ช่วงนี้เหมือนจะ บูรณะอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนก็จะเป็นป่ารกหน่อยค่ะ เมื่อวานขับรถไปถึงตรงนู้นนู้น ตรงที่มีช่อง ช่องลมตรงนั้นนะคะ ตรงหินน่ะ ทางลงยากมากเลยค่ะไม่มันไม่มีคอนกรีตค่ะ เป็นถนนแบบ ถนนอ่า ถนน ดินนะคะ มันก็ มันก็รกอะค่ะ ก็เลย ก็เลยมา มาชมใหม่ มาถ่ายใหม่ จุดตรงนู้นก็ก็เรียกว่าแหลมเทียนนะคะนู้นไกลๆนู่นค่ะ มันเป็นแหลมยื่นออกไปจากหาดอะค่ะ ก็มีนักท่องเที่ยวหรือว่าคนหาปลาอะไรอย่างเงี้ย ก็หาปลาอยู่ตรงนู้นเหมือนกันนะคะ แต่แถวนี้ก็เป็นที่จอดเรือของชาวประมงของ ของคนย่านนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ สวย สวย ชอบอะตรงเนี้ย แต่ว่าถ้าจะว่าไปให้ถึงข้างล่างนู้นจริงๆนะ ก็ ก็มันก็จะสูงหน่อยนึง ทางลงยังไม่เห็นเลยค่ะว่ามันอยู่ตรงไหน ทางลงอะค่ะ ไม่เห็นว่าอยู่ตรงไหน บริเวณกันเนี่ย บริเวณรอบๆ ก็มีธรรมชาติสวยงามค่ะ สวยงามร่มรื่นค่ะ เนี่ยค่ะ เสียงนกเสียงธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย จะสวยมากค่ะ ก็จะมา หาที่ ท่องเที่ยวในชุมพร สถานที่สวยๆอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ มันจะมาทาง เอ่อ ถนนชุมพรปากน้ำนะคะ ถนนชุมพรปากน้ำ แล้วก็ ตรงมาเรื่อยๆ ก่อนถึงตลาดปากน้ำจะมีทางแยกขวานะคะ แล้วก็ขึ้นถนนนั่นแล้วตรงมาเลย มันจะเป็นทางแบบหาด มาหาดไซรี เสด็จพ่อกรมหลวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บรรยากาศก็น่าแวะเที่ยวแวะชมนะ มานั่งปิกนิก ปิกนิก ปิกนิกอะไรก็ได้ค่ะ สวยมากค่ะ โอเคค่ะ อยากเก็บบรรยากาศให้นานๆมันสวย มีเด็กเดินผ่านคุยกัน นั่นนะคะ นู่นแหลมเทียน เดี๋ยวมีโอกาสเราค่อยไปตรงนั้นอีก ผาแดง เขาเรียกว่าผาแดงค่ะ บริเวณนี้ จะมีหินแบบสีแดงแดง เป็นหน้าผา สวยมากเลยค่ะ ทางนู้นเกาะรังนกค่ะเนี่ย เกาะรังนกของ ของชุมพรมีหลายเกาะมาก วิวบรรยากาศ สดชื่นมาก ตอนนี้สี่โมงกว่าค่ะ แสงก็ยังดีอยู่ เนี่ยค่ะ มุมนี้ชอบมากเลยมุมเนี้ย ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม วันนี้บายก่อนค่ะ บาย บายบายค่ะ